สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ป.สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สาม บุคคลสำคัญของท้องถิ่น บุคคลที่มีผลงานเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและท้องถิ่น ชุมชนและท้องถิ่นแต่ละแห่งจะมีบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้แก่ชุมชนหรือท้องถิ่น การศึกษาประวัติของบุคคลที่มีผลงานเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและท้องถิ่น สา สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ ตัวอย่าง บุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ชุมชนและท้องถิ่น หนึ่ง นายประยง รณรงค์ นายประยง รณรงค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นคนอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเกิดในครอบครัวเกษตรกรที่มีฐานะยากจน หลังจากจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็ได้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานหลายอย่าง เช่น รับจ้างตัดต้นไม้ ดูแลช้างลากไม้ รับจ้างล่องแพซุงตามลำน้ำตาปี ทำแร่ดีบุก ผลงานสำคัญของนายประยง รณรงค์ นายประยง รณรงค์ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของยางพารา ท่านเห็นว่าเกษตรกรที่ทำอาชีพยางพาราประสบกับปัญหาการทำยางพารามาตลอด และไม่มีความมั่นคงในอาชีพ เพราะผลผลิตที่ได้ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ ราคาที่ขึ้นอยู่กับตลาดโลก และความไม่แน่นอนของนโยบายนโยบายรัฐบาล ดังนั้น ท่านจึงได้ร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อแก้ไขปัญหายางพารา โดยได้เริ่มต้นจากชุมชนไม้เรียง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน มีการพัฒนาอาชีพการทำยางพารา มีโรงงานแปรรูปยางขนาดเล็กของชุมชน การทำเช่นนี้ทำให้สามารถแก้ปัญหาของยางพาราได้อย่างเป็นระบบ ชุมชนชุมชนไม้เรียงถือเป็นชุมชนต้นแบบของการพัฒนายางพาราไทย ชุมชนนี้ได้ขยายตัวเป็นเครือข่ายยางพาราไม้เรียงและต่อมาได้กลายเป็นเครือข่ายยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราช อย่างไรก็ตาม นายประยงเห็นว่าการแก้ปัญหายางพาราเพียงอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในชุมชนได้ เพราะปัญหาต่างๆเกิดจากชาวบ้านในชุมชนขาดความรู้ ความสามารถในการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน ทำให้ชาวบ้านต้องพึ่งพานายทุนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในชุมชน ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนอย่างเป็นระบบ ท่านจึงได้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนไม้เรียงขึ้น เพื่อทำการศึกษาชุมชน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม สุขภาพ หนี้สิน และความต้องการของชุมชน ชุมชนไม้เรียงมีหลักสูตรในการพัฒนาอาชีพมากมาย เช่น หลักสูตรการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ หลักสูตรการเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืด หลักสูตรการเพาะเลี้ยงเห็ดด้วยขี้เลื่อยไม้ยางพารา หลักสูตรการแปรรูปข้าว หลักสูตรการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรเพื่อสุขภาพ หลักสูตรทั้งหมดสร้างขึ้นมาจากความต้องการของชุมชน และเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ซึ่งผลที่เกิดขึ้นคือชาวนาชาวบ้านในชุมชนไม้เรียงอยู่ในสภาพพอกิน พออยู่พอกิน มีความสงบสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้กลายเป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่ชุมชนต่างๆนำไปปฏิบัติตาม นอกจากนี้ นายประยงค์ยังได้ขยายเครือข่ายความร่วมมือในการทำงานระหว่างองค์กรออกไปนอกชุมชนที่สำคัญคือ เครือข่ายยมนา ซึ่งเป็นเครือข่ายความร่วมมือระหว่าง สาม กลุ่มอาชีพได้แก่ อาชีพยางพารา อาชีพไม้ผล และอาชีพทำนา เครือข่ายยมนาสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการแก้ปัญหาทางด้านอาชีพ เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองในชุมชน ก่อนที่จะผลิตสินค้าออกขายนอกพื้นที่ สำหรับกิจกรรมสำคัญที่เครือข่ายยมนาจะทำขึ้นคือ การสร้างโรง โรงงานผลิตแป้งขนมจีนโดยใช้ชื่อว่า บริษัทเครือข่ายผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด บริษัทนี้ตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาข้าว โดยจะนำข้าวคุณภาพต่ำและราคาถูกที่ชาวนาในลุ่มน้ำปากพนังปลูก มาแปรรูปเป็นแป้งขนมจีน เพื่อจำหน่ายให้กับผู้ผลิตเส้นขนมจีนทั่วไป บริษัทนี้มีความเจริญเติบโตสูง ในแต่ละวันสามารถผลิตแป้งขนมจีนได้จำนวนมาก และมีตลาดที่ครอบคลุมไปหลายจังหวัด ปัจจุบันบริษัทเครือข่ายผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด เป็นสถานที่เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรและผลผลิตทางการเกษตรให้แก่ผู้ที่สนใจทั่วไป และเป็นต้นแบบวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย ผลงานสำคัญที่นายประยงค์รณรงค์ได้คิดค้นขึ้นมีดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้นำในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยทำให้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเองในการแก้ปัญหาในการประกอบอาชีพ รวมทั้งการร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชน สอง ริเริ่มจัดทำแผนแม่บทยางพาราไทย ซึ่งรัฐบาลได้นำไปใช้เป็นแนวทางสำคัญ สำหรับการพัฒนายางพาราของไทย สาม ริเริ่มจัดทำแผนแม่บทชุมชน ซึ่งรัฐบาลได้นำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในชนบท สี่ สร้างเครือข่ายธุรกิจชุมชนในภาคใต้ ห้า ริเริ่มสร้างโรงงานแปรรูปยางพาราให้กับชุมชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้และผลักดันให้เป็นนโยบายของรัฐบาล หก ริเริ่มจัดทำโครงการเกษตรแบบผสมผสาน เจ็ด ริเริ่มและขยายผลเครือข่ายยางพารา เครือข่ายไม้ผลจากชุมชนไม้เรียงออกไปสู่ชุมชนอื่นๆ ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด แปด ริเริ่มจัดทำวิสาหกิจชุมชนเพื่อการพึ่งพาตนเอง สอง แพทย์หญิงเพ็ญนภา ทรัพย์เจริญ แพทย์หญิงเพ็ญนภา ทรัพย์เจริญ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้นำพืชสมุนไพรมาใช้ร่วมกับยารักษาโรคแผนปัจจุบัน และผลักดันให้ยกฐานะสถาบันการแพทย์แผนไทยขึ้นเป็น กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ ทางเลือก ส่งผลให้สมุนไพรไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ผลงานที่สำคัญเช่น หนึ่ง รวบรวมตำรายาแผนโบราณและนำมาแปล เพื่อเผยแพร่ความรู้และนำไปใช้ในการรักษาโรค สอง รวบรวมตำราประมวลทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎี การแพทย์แผนไทยเล่มหนึ่ง สาม จัดทำโปรแกรมสุขภาพสำเร็จรูป การใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์สุขภาพด้วยทฤษฎีการแพทย์แผนไทยในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สี่ รวบรวมท่าบริหารกายแบบไทยในท่าฤาษีดัดตน ห้า ส่งเสริมการใช้สมุนไพรในสถาสถานบริการสาธารณสุขของรัฐ ผลงานของท่านล้วนเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ทั้งสิ้น จากการทำงานที่สร้างประโยชน์แก่ผู้คนเป็นจำนวนมาก ทำให้ท่านได้รับเลือกเป็นแพทย์ชนบทดีเด่นประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แพทย์ดีเด่นในโรงพยาบาลประจำอำเภอประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แพทย์สตรีที่มีผลงานดีเด่นทางด้านสังคมชนบทประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นาย สาม นายวิบูลย์เข็มเฉลิม นายวิบูลย์เข็มเฉลิม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ในช่วงแรกได้ประกอบอาชีพทำเกษตรแบบธุรกิจและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากการเกษตรแบบธุรกิจเป็นระบบที่ใช้เงินเป็นหลักในการลงทุน ทำให้การทำธุรกิจในระยะต่อมาประสบปัญหาขาดทุน มีหนี้สินมากมายจึงต้องขายที่ดินเพื่อใช้หนี้ คงเหลือที่ดินจำนวนเล็กน้อยที่ใช้ทำมาหากินเพื่อการเลี้ยงชีพ จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ท่านเปลี่ยนวิธีคิดในการทำเกษตรใหม่ทั้งหมดเลย โดยเปลี่ยนจากการเกษตรแบบธุรกิจที่ผลิตขึ้นเพื่อขายในตลาด มาเป็นการผลิตเพื่อเลี้ยงชีพในครอบครัว โดยจะขายก็ต่อเมื่อเหลือจากการบริโภคภายในครอบครัวแล้ว และได้เริ่มทดลองทำการเกษตรแผนใหม่โดยการปลูกพืชหลายชนิดตามธรรมชาติ ได้ศึกษาค้นคว้าทดลองอยู่เป็นเวลานานจึงประสบความสำเร็จ ต่อมาได้กลายเป็นต้นแบบความคิดของการทำวนเกษตร ซึ่งเป็นการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมตามสภาพของพื้นที่โดยไม่ต้องพึ่งแรงงานผู้อื่นและการตลาด วนเกษตรมีลักษณะดังนี้ วนเกษตร เป็นการเกษตรที่เน้นการพึ่งพาตนเองเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิต โดยการปลูกพืชหลากหลายชนิด เช่น ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชสวน ในวนเกษตรไม่มีวัชพืช อ่านว่าวัชพืช เพราะพืชทุกชนิดที่ปลูกใช้ประโยชน์ได้หมด เพราะมีการวางแผนคัดเลือกพืชก่อนที่จะนำมาปลูก ปัจจุบัน ปัจจุบันวนเกษตรได้มีการพัฒนาขึ้นไปมาก โดยมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ หนึ่ง สวนวนเกษตร ในสวนจะมีทั้งพืชทั้งที่เป็นอาหาร ยา และสัตว์ หลากหลายประเภท สวนวนเกษตรจะเปิดให้นักเรียนและคนทั่วไปเข้ามาใช้ในการศึกษาเรื่องพืชสัตว์และธรรมชาติ มีห้องหนังสือรวบรวมหนังสือประเภทต่างๆไว้เป็นหมวดหมู่ เช่น เกษตรกรรม สุขภาพ สมุนไพร ต้นไม้ ประวัติศาสตร์ วารสาร สอง ลานค้าริมทางชุมชน เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเกษตรกรรายย่อยในบริเวณนั้น เช่น การค้าขาย การแปรรูป การปลูกผัก การ การปลูกผักปลอดสารพิษ สาม ค่ายเยาวชน โดยใช้สวนวนเกษตรเป็นสื่อในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต เช่น ต้นไม้ นก เพื่อให้เยาวชนได้เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเอง เป็นการนำเอาประสบการณ์ชีวิตที่ได้มาเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร เพื่อเป็นแนวทางในการเริ่มต้นปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สรุป บุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นบุคคลสำคัญที่ควรได้รับการยกย่องชื่นชม และเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรนำมาปฏิบัติตาม จบแล้วค่ะ